สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายนะคะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์จะทำการยกย้ายราศีในวันที่ 8 เมษายนปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2566 ค่ะ ก็จะเป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มตรงนี้นะคะ ดาวพระศุกร์นั้นมีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ เพราะดาวพระศุกร์จะให้ผลในแง่ของเงินทอง ความรัก ความสุข กิเลสตัณหา และความอยากได้อยากมีนั่นเองค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณค่ะในวันที่ 8 เมษายน ปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2566 นั้นเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณค่ะและได้ตำแหน่งที่ดีมากๆคือเกษตราธิบดีค่ะเกษตราธิบดีหมายถึงความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ความแข็งแรงความเป็นปึกแผ่นค่ะการที่ดาวพระศุกร์มาเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูด้วยซึ่งดาวมฤตยูนั้นได้โคจรตั้งรับอยู่ในราศีพฤษภอยู่ในเรือนกัมมะก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะจังหวะนี้นะคะที่ดาวพระศุกร์มาเข้มแข็งในเรือนกัมมะแบบนี้สมัยต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นเป็นผลดีค่ะได้รับอิทธิพลบวกอย่างมากต่อดาวพระศุกร์ค่ะการงานของคุณจะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแต่ มันมีความเหนื่อยมากขึ้นเลยทีเดียวนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์งานใดที่ข้องเกี่ยวกับผู้คนงานใดที่ข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ต้องทำร่วมกันเป็นทีมเป็นกลุ่มต้องเจอผู้คนหมู่มากงานออกสื่อออกหน้าออกตาแบบนี้ค่ะจะมีมุมที่ดีรวมไปถึงชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้ปรับขั้นปรับตำแหน่งนะหรือบางคนปรับเงินเดือนบางคนอาจจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ในการทำงานออฟฟิศสำนักงานอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเกณฑ์ย้ายออฟฟิศนะคะอาจจะมีเกณฑ์ทำสัญญาเช่าใหม่อาจจะมีเกณฑ์ขยับขยายร้านเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานทั้งนั้นหรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอาจจะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายอาจจะต่อยอดโปรเจกต์ขยับขยายกิจการมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานคุณจะคิดใหม่ทำใหม่ไอเดียของคุณค่อนข้างที่จะพุ่งกระฉูดเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้จะมีเกณฑ์มั่นคงในเรื่องของการงานอย่างมากใครที่ตกงานใครที่ว่างงานก็จะมีมุมที่ดีค่ะมีโอกาสได้งานสมัครงานได้ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะในช่วงนี้ถ้ากำลังสอบแข่งขันหรือว่าประเมินอะไรอย่างเงี้ยนะคะกำลังที่จะหาเข้าในมหาวิทยาลัยเข้าในคณะที่คุณอยากเรียนมีโอกาสที่จะสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวนะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังอย่างมากเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้สมองโปร่งมากยิ่งขึ้นเรียนรู้อะไรก็จะเรียนรู้ได้เร็วจำไวนะคะเนื้อหามันเข้าสมองได้ดีว่าอย่างนั้นเถอะถ้าพูดเป็นภาษาทั่วๆไปอ่ะนะมันจะเป็นลักษณะที่พอเรียนรู้อะไรได้รับการสอนอะไรมาปุ๊บคุณจะเข้าใจในสิ่งนั้นได้ง่ายเลยทีเดียวนั่นเองค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ในดวงการงานเนี่ยจะเปิดกว้างมากขึ้นเลยทีเดียวนะบางคนเริ่มต้นทำธุรกิจทำกิจการอะไรก็ตามนะคะคุณจะ คือเขาเรียกว่าจะหยุดนิ่งไม่ได้อะมันจะมีแต่ต่อยอดไปข้างหน้าแบบขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้มันจะเป็นในรูปแบบนั้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์จะยิ่งขยับขยายจะยิ่งเติบโตขึ้นแต่การเติบโตขึ้นของแต่ละคนมันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเติบโตอย่างก้าวกระโดดบางคนเติบโตขึ้นเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็เป็นผลบวกบางคนเติบโตขึ้นมา 10% เติบโตขึ้นมา 20% อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทิศทางและแนวโน้มที่ดีจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะถ้าเป็นการเดินทางเพื่อไปจัดการในเรื่องของการงานอันนี้ยิ่งดียิ่งเสริมดวงชะตาค่ะจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ไปอบรมไปสัมมนาได้พบลูกค้าได้ไป present งานได้ไปนำเสนออะไรบางอย่างหรือไป เก็บเงินกับลูกค้าอย่างเงี้ยก็ได้นะคะไปติดต่อไปเจรจาไปประสานงานนะคะหรืออาจจะไปดูสถานที่อย่างเงี้ยลักษณะของการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานจะมีมุมที่ดีมีมุมที่สำเร็จมีโอกาสที่จะได้ connection ใหม่ๆมีการเซ็นสัญญามีการลงนามใหม่ๆนะคะและประกอบกับวันที่19เมษายนปี 2566 ดาวพระพฤหัสจะออกจากเรือนมรณะแล้วนะคะแล้วก็จะมาเป็นราชาโชคอยู่ในราศีเมษส่งผลดีต่อเนื่องให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ขอให้คุณไปก่อไปเริ่มไปสร้างใช้ไอเดียใช้ความสามารถใช้ศักยภาพของตัวคุณเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะสมัยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าการที่ดาวพระศุกร์ มาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาและเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ ได้มาร่วมกันกับดาวมฤตยูซึ่งดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่คาดเดาไม่ได้เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวมฤตยูนะคะจะแกว่งซ้ายทีจะแกว่งขวาทีเราไม่สามารถที่จะเดาได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องเตรียมตัวคือเตรียมใจให้พร้อมเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะบางทีคุณอาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่มันคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงมีงานแปลกๆเข้ามามีเรื่องแปลกๆเข้ามาหรือมีโอกาสเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันคุณก็จะได้ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะบางทีงานทุกวันนี้มันอาศัยความเร็วนะอาศัยความรวดเร็วเป็นหลักเหมือนกันนะคะสำหรับในบางงานนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าคุณได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนมันจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะดาวมฤตยูที่มาอยู่ในเรือนกัมมะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เริ่มงานใหม่ได้มีงานแปลกๆงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแล้วก็จะมีความเติบโตอย่างมากทางด้านการงานเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะขอให้คุณขยันมุ่งมั่นตั้งใจและมีความกระตือรือร้นให้มากค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ